พี่น้องต่างชาตินิดหน่อยนะ ภาษาไทยเมื่อกี้นะครับชี้แจงไปว่าณขณะนี้ พี่น้องยุโรปเพื่อนชาวยุโรปเอ๋ย รัฐบาลของท่านมาอยู่ที่โรงแรมเลอเมอริเดียนแล้ว เพื่อที่จะกดดันรัฐบาลไทยเอาเปรียบคนไทยเพื่อผลประโยชน์ของธุรกิจข้ามชาติ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนยุโรป ไม่ได้เป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวยุโรปพี่น้องชาวไทย เป็นเพียงประโยชน์ของนายทุนข้ามชาติไม่ว่าเขานั้นจะถือสัญชาติหรือถือพาสปอร์ตใดเป็นประโยชน์ของนายทุนยุโรปและเป็นประโยชน์ของนายทุนไทยและถ้าเรายินยอมตามคำตกลงนี้ คุณและผม ที่หายพร้อมกัน
สู้ไม่สู้ เทพพัฒน์ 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 EU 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 ไม่เอา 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 พวกเรากำลังเดินเท้า สัก 2,000 3,000 คนนะคะ เรากำลังจะไปส่งเสียงเชียร์ให้ผู้แทนเจรจาการค้าของไทย นำโดยดร.โอฬารชัยประวัติ ให้ยืนหยัด พิทักษ์ปกป้องผลประโยชน์ พิจารณาข้อห่วงใยของภาคประชาชน 4 ข้อที่ได้เสนอไป ว่าเราไม่ยอมรับข้อเรียกร้องของสหภาพยุโรป เราไม่ยอมใช่ไหมพี่น้อง
ไม่ยอม
ยอมไม่ได้นะคะพี่น้อง
พี่น้องขอเสียงหน่อยนะ สู้ไม่สู้ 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 EU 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 ทิพพัฒ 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 โอลาน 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 พี่น้องเอ้ย
พี่น้องเครือข่ายเกษตรทางเลือก ชูธง สู้ไม่สู้ชูธงบอก ด้วย เขย่าขว
พยา
ด ชูธงเขย่าขวดเขย่าขวัญทีมเจรจา EU ชูธงส่งแรงใจให้ทีมเจรจาไทยของเรา
เอาละครับจากบนหลังคารถนี่เห็นโรงแรมเลอเมอริเดียนอยู่ในระยะสายตาแล้วนะครับขณะนี้อัปเดตให้ฟังข้อมูลล่าสุดเขาแบ่งเป็น10ห้องเจรจา10ห้องนะคุยกันอยู่ตรงนั้นแต่ละห้องมีนักเจรจาแต่ละฝ่ายประมาณ 5-10 คน แต่บางห้องคุยเรื่องยารักษาโรคบางห้องคุยเรื่องเมล็ดพันธุ์ เมื่อวานมีการแลกเปลี่ยนเน็ตหรือว่าจุดยืนของแต่ละฝ่ายไปเรียบร้อยแล้ว ข่าวตีมานะข่าวรั่วมาว่าทางยุโรปยื่นขอผูกอาญาทุกเม็ด ขอผูกอาญาแบบไม่ให้เหลือซากเลย
ยอมได้ไหมพี่น้อง ยอมได้ไหม
ตอนนี้สถานะของเรา
อีกข่าวหนึ่งนะคะพี่น้องเครือข่ายเกษตรพี่น้องคนที่ยังต้องกินข้าวกินปลากินผักอยู่นะคะทุกคน ยูป๊อปก็เอา กันแล้วนะคะยอมได้ไหม ดู ไม่เอา ไม่เอา
ยูออฟไม่เอายูออฟไม่เอายูออฟ ไม่เอาตอนนี้เนี่ย ข้อเสนอยูออฟ ยังอยู่ครบนะครับข่าวล่าสุดเดี๋ยวเราไปส่ง ช่วยให้เจรจา มีข้อเสนอออกให้กันได้ก่อนครับ
หลายด้านนะครับพี่น้อง ประเทศไทยเป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเมล็ดพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ ในขณะนี้ที่โรงแรมเวอริเดียนตัวแทนจากสหภาพยุโรปกำลังคุยกับตัวแทนไทย เพื่อที่จะคุยกันในเรื่องของการจดสิทธิบัตรเขาอยากจะเข้ามาเพื่อมาสามารถจดสิทธิบัตรพันธุ์พืชและพันธุ์สัตว์ภายในประเทศไทยแปลว่าอะไรพี่น้อง แปลว่าถ้าเผื่อเขาเห็นว่าพันธุ์พืชพันธุ์ก็เหมือนกันพี่น้องเรามีพันธุ์สัตว์ที่อุดมสมบูรณ์อีกหน่อยหนึ่งถ้าเผื่อจดสิทธิบัตรได้เขาเอาจะเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไปดัดแปลงเล็กน้อย แล้วจดสิทธิบัตรหลังจากนั้นถ้าเราอยากจะเลี้ยงต่อประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมถ้าเราอยากจะเลี้ยงสัตว์ต่อเรา เลี้ยงได้ครับพี่น้องแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องไปซื้อพันธุ์สัตว์มาจากต่างประเทศจากEU เราเอาไหมครับพี่น้อง เอาไหม เห็นครับพี่น้องเราเดินไปคิดว่าเราไม่ร้อนนะเราต่อสู้กับความร้อนต่อสู้กับแดดที่ประตูท่าแพมา1วันเต็มๆนะครับวันนี้เป็นวันที่เรารวมกันเดินด้วยเท้าและเราจะไปยื่นข้อเสนอต่อตัวแทนผู้เจรจาว่า ยานะครับประเทศไทยเช่นเรื่องของจะทำให้ยาแพงประเทศไทยมีผู้ป่วยเรื้อรัง มากขึ้นทุกปีทุกปีนะครับปีละอย่างน้อย 15% ผู้ป่วยเรื้อรังตั้งแต่มะเร็ง เบาหวานความดันผู้ป่วยเรื้อรังแปลว่าเป็นผู้ป่วยที่ต้องพึ่งพิงยาตลอดชีวิตแปลว่าเขาต้องกินตลอดชีวิตแล้วถ้าเราจดสิทธิบัตรแปลว่าผู้ป่วยเรื้อรังเหล่านี้ หาจัดซื้อยาเพิ่มขึ้นจากงบประมาณที่ใช้อยู่เดิมนั้นแปลว่า อาจจะไม่เห็นช่องทางที่เราจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้มีแต่เสียกับเสียครับพี่น้อง
ครับและในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ EU เขาขอก็คือ การค้าแบบไม่มีข้อจำกัดเรื่องสุรา มันหมายความว่าสุราต่างประเทศของเขาก็สามารถที่จะเข้ามายึดตลาดของประเทศไทยได้ เป็นข้อเดียวที่เขาบอกว่าช่วยลดทุกอย่างขึ้นมาเพื่อให้เพิ่มขีดความสามารถในการต่อสู้ของสุราต่างประเทศของเขาได้ พี่น้องครับ ทีเรื่องยานี้บอกว่าอยากจะผูกขาดแต่เรื่องสุราบอกให้เราเปิดกว้าง ทีเรื่องพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ทั้งหลายบอกจะผูกขาดแต่พอเรื่องสุราบอกให้เราช่วยเปิดกว้างในขณะเดียวกัน บอกผูกขาดเรื่องยาแต่บอกเรื่องการลงทุนบอกให้ช่วยคุ้มครองเขาด้วย เพื่อการลงทุนที่ผูกขาดของเขาพี่น้องครับ ประเทศอภิมหาอำนาจทั้งหลายในที่รวมตัวกันในนามสหภาพยุโรปตอนนี้ใช้เงื่อนไขนะครับ Free Trade Area คือการเป็น FTA ซึ่งมันไม่ฟรีแต่มันไม่แฟร์มันฟรีของมันเฉยๆนะครับแต่มันไม่มีความยุติธรรมสำหรับคนไทย พี่น้องครับใครบ้างล่ะที่จะไม่เคยเจ็บป่วย คุณผูกขาดสิทธิบัตร 20 ปีตามหลักของการค้าโลกแต่มาเงื่อนไขครั้งนี้ คุณบอกขอเพิ่มอีก 5 ปีเพิ่มอีก 5 ปี อันนี้เป็นการพัดหรือบวกมากขึ้นแปลว่าประเทศไทยต้องสูญเสียเงินจำนวนมากผู้ป่วยของเราจำนวนมาก
ไม่ใกล้โรงแรมไม่ใกล้โรงแรม
เข้าไม่ถึงยาแต่ว่าร้องไห้ร้องไห้
ต่างๆมาเลี้ยงพวกเราตลอด2 วันที่ผ่านมา
เจรจาให้คนไทยช่วยคิดด้วย
ไม่ทิ้งขาดเลยใช่ค่ะมาพูดคุยมาให้กำลังใจมาบางคนมีความสามารถด้านศิลปะด้านดนตรีเขาก็เล่นดนตรีให้เราฟัง
ช่วย ตลอดคืนเลยครับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับพี่น้องชาวเชียงใหม่น่ารักมากนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นในหลายๆจังหวัดที่มีการเจรจาในวันข้างหน้าพี่น้องครับเราจะไปทุกจังหวัดที่มีการเจรจาใช่ไหมครับพี่น้อง
ค่ะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเร็วเร็วเร็วมาใกล้ๆกันหน่อยเร็ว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 
ครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่เต็มพื้นที่เข้าใจว่าหัวขบวนน่าจะถึงหน้าโรงแรมแล้วล่ะนะคะก็ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะเราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้ไปบอกกับผู้แทนของสหภาพยุโรปเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ตอนเที่ยงนะคะมีผู้แทนของพวกเรา 20 คนเข้าไปพบหัวหน้าคณะเจรจาจากสหภาพยุโรปแล้วก็บอกว่าพวกเรามีข้อกังวลประเทศไทยประชาชนคนไทยไม่ต้องการให้ท่าน เจรจาในเรื่อง4เรื่องนี้นะคะคือเรื่องที่1ก็คือเรื่องสิทธิบัตรยานะคะเพราะว่าถ้ายาแพงเนี่ยคนป่วยเนี่ยจะมีปัญหา
ครับ ครับ
ระบบสุขภาพที่รัฐบาลนี้ทำอยู่ก็จะมีปัญหาไปด้วยนะคะเราเจ็บป่วยเราควรได้รับการรักษาใช่ไหมคะดังนั้นไม่ว่าจะป่วยด้วยโรคอะไรถ้ายามันแพงคนก็ตายใช่ไหมพี่น้อง
ใช่
เราไม่อยากเห็นคนล้มตายจากการเจ็บป่วยนะคะเรามาเพื่อที่จะทำหน้าที่แทนคนไทยทั้ง 65 ล้านคนนะคะดังนั้นนี่เป็นประเด็นข้อกังวลของเราข้อแรกอย่ามา ยื่นข้อเสนอในลักษณะที่จะผูกขาดการค้ายาอย่ามายื่นข้อเสนอในลักษณะที่จะทำให้เราเข้าไม่ถึงยาหรือยามีราคาแพงข้อที่2อย่ามายื่นข้อเสนอว่าอยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ
ครับ
เมล็ดพันธุ์เจ้าเข้าเจ้าของพันธุ์พืชเจ้าเข้าเจ้าของพันธุ์สัตว์อย่ามาชุบมือเปิบแบบนี้เพราะว่ากว่าจะมีวันนี้ได้บรรพบุรุษของเรานั้นได้สั่งสมประสบการณ์สั่งสมการเรียนรู้นะคะปราชญ์ชาวบ้านจำนวนมากนะคะสู้ๆนะคะสู้ไหมคะ
พันสัตว์
โอ้พี่น้องเชียงใหม่ให้กำลังใจเลย
ขอเสียงปรบมือให้ชาวเชียงใหม่ด้วย
เราสู้เพื่อผู้ป่วยค่ะระบบสุขภาพเรามีโอกาสเป็นผู้ป่วยกันทุกคนนะคะดังนั้นยาต้องไม่แพงคนป่วยต้องได้รับการ